สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่การพามาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ อันนี้อยู่คนละเมืองขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ถึงฝนจะตกแดดจะออกเราก็จะมานะคะ
Det er tre.
Ja, tre voksne.
Ja.
Ja.
เดี๋ยวเรากำลังซื้อตั๋ว
Hvornår er de voksne fra?
เข้านะคะ
Øh, nu skal jeg se, fra tolv år og op.
Åh, åh.
Så øh, syv hundrede og halvtreds. Er det på kort? Ja.
สองร้อยห้าสิบ โครนเหรอ Two hundred hundred
Åh.
สรุปเจ็ดร้อยห้าสิบโครนนะคะ ได้ยินเป็นสองร้อยห้าสิบ ทุคือสอง ชุคือเจ็ดนะคะ แพงมากเลย ค่าเข้าเกือบ อ่า เกือบสี่พันบาทนะคะ ฝนตกคนก็มาเที่ยวเยอะอยู่นะคะ คนก็เดินบางคนก็ขับรถนะคะ ชม ฝนตกอย่างนี้ไม่ควรเดินเนาะ ซาฟารีเหมือนบ้านเรานะคะ เขาก็มีแผนที่ให้นะคะ ว่าจะต้องไปตรงไหนมั่ง
Elephant. Oh.
น้อย I know elephant มันต้องรถเยอะนะคะเนี่ยข้างใน อันนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเข้าป่าก่อนดีกว่านะคะ โอกาสเห็นไอศครีมนะ
Is.
อีท ซาฟารีวัน
See, we go come inside uh, animal and talk about some some animal man could look, look on in the car
โอเค
and drive. In some place we can sit the car and walk to animal.
โอเค อันนี้เราจะไปดูสัตว์ที่ต้องดูในรถนะคะ ห้ามออกไปข้างนอกนะ อาจจะเป็นพวกเสือสิงโตอะไรพวกนี้ค่ะ นู่นนะคะสัตว์ อ๋อ อันนั้นจะเป็นกวางใช่ไหม กับนกอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้ย มองก็ไม่เห็นเลย นั่นนะคะ มองไม่เห็น เห็นไหมสัตว์เยอะเลย ธรรมชาตินะคะสุดๆ ซูมน้อยโว้ยฉันก็ไม่เป็นอีก อันนี้ตัวใหญ่นะมาแล้วมาหาอยู่แล้ว อันนี้เขากลัวจะกลัวอะไรเนี่ย มันมาหาก็เดินเข้าป่าไปแล้วนะคะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ What name animal
Lama.
ลามา ลามาคืออะไรกัน
คือลามา
And
<laughs> มึง
the bird is struds.
เออ
You see the small animal.
เออ โว้ย ฝนก็ตกดูดิเดินกันมาเป็นท่องเป็นแถวเลย ละลามา <laughs> ไม่ชูชื่ออะไรนะลามา ไป go inside
Ja, ja. And vi skal
อาจจะได้ภาพไม่สวย นะคะทุกคนเพราะว่าฝนมันตก
stoppe for the animal.
อยู่ในรถก็ได้ประมาณนี้แหละ
Look, this small animal.
เออแล้วตัวนี้คือคาปิบาร่านะคะ เหมือนหนูตัวใหญ่ๆเลยอะ อยู่ใกล้ๆกับไอ้ตัวนี้นะ อยู่ใกล้ๆกับไอ้ตัว เออ ตัวลามะ เหมือนหนูเลยแต่ตัวใหญ่นะคะ เหมือนหนู เดี๋ยวเราจะไปตามแผนที่นี้นะคะ ถนนก็ไม่ค่อยดีนะกระลุกกระดักกระลุกกระดัก เราเห็นหมาป่านะคะ อยู่ข้างในนู้นอ่ะ แต่มีตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ป่าไปต่อจ้า ไป go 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 เราเห็นแล้วมีตัวอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นนะคะ ตัวเบลเลอร์เลย ข้างในนู้นก็น่าจะมีนะ แต่ไม่รู้มันมีอะไรนะคะ ไปก่อน ไปก่อน คนก็จอดดูกันเต็มเลย
Bison.
บิสออน
Ja.
ไม่รู้ชื่ออะไรนี่ บิสออนนะคะ
Dunk. Øh, mælken af.
มีลูกด้วย ไปไปไปเนี่ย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  เนี่ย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 โอเคนี่เคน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  โอ้ยตัวอะไรไม่รู้เราก็มัวแต่มอง ไอ้นี่นะไม่ได้มองกล้องนะโอเค เป็นฝูงเลยค่ะ มีลูกด้วยนะเห็นไหมคะ ลูกตัวเล็กๆ มันชื่อตัวอะไรนะ แวนเฮลเลย
Kald.
แคล มันชื่อตัวแคลเข้าไปสู่โซนที่สองนะคะ
Så kom inside og
แอฟริกา
uh, struds.
ซาฟารีสามนะคะเนี่ย เมื่อกี้สองอันนี้สาม อุ้ยนู่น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  you you stop
Se.
เออ you stop มัน cannot see อ่ะ
No.
เราก็มองแต่ข้างนอกกล้องไม่ได้มองนะสะเดิดไปอยู่บนฟ้า again เราต้อง open the beauty นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกวางเนาะ ไปอีกสิ คนขับรถก็ไม่ได้เรื่องเลย go go ดีเต้น เออมันจะได้มันไม่ได้มุมกล้องไง ตัวนี้สวยจัง โอเค stop stop เราซูมให้เขาเห็นชัดๆนี่นะคะ อันนี้คือนกกระจอกเทศนะคะ
No.
ใหญ่ไหม โอเค โอเค นกกระจอกเทศนะคะ สวยงาม คอยาวมาก กำลังหาอาหารนะคะ ขนาดนี้เนี่ยเนี่ยดูดิมันเด ไปแล้วไปแล้ว
The same som Tyrk.
จะเข้าป่าลึกเข้าไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้เป็น part สองนะคะ ทางไม่ค่อยดี ก็น่าจะมีรถของเขาพาเราเที่ยวนะ อ้าว ฟ้าดีเหรอ
Nej.
อันนี้อันนี้ไปได้นะมันมีลิงด้วยเนี่ยเขาเดินไปนะเนี่ย อันนี้มีลิงมีอะไรให้ดูนะ
I afstand.
คนก็มายืนดูอยู่นะ ดูสิหน้าตาน่าเกลียดมากเลย นู่น เขานะคะ ตัวสองตัวนี้ไม่รู้ตัวอะไรนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ อยู่กับเขา อุดมสมบูรณ์ค่ะ เลี้ยงแบบปล่อยนะ เขาก็มีความสุขนะคะเนี่ย เลี้ยงแบบนี้ นี่เราจะเข้าป่าลึกนะคะ อาจจะไปหา สิงโตนะคะ สามีบอกเตรียมจะล็อก ประตูแล้วนะคะ ล็อกกระจกแล้วนะ กลัวนะคะ ใครก็กลัวเหมือนกันแหละ
Can you take a water? Yeah.
Water. Have uh cola cola?
Oh.
No.
No, no.
No, no. มีคอนเหรอ ป่าเขาก็สมบูรณ์นะคะ ข้างในนะคะเนี่ย แต่ว่ามันผ่านกระจกมันก็เลยมัวๆนะคะทุกคน โอเพน นี่นะคะ ตัวลายจ้ะ สวยนะคะเนี่ย เดินกัน เดินกันเป็นแถวเลยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ กินหญ้าเสียงดังแขวบแขวบแขวบเลยนะคะ อือ ก็ถ่ายสิ ให้เพื่อนดูสวย ขนสวยนะ ตัวใหญ่ดู มารอดูสิงโตกันนะคะ คนรอคิวยาวมาก
The lion is right.
ออกัส โผล่หน้ามาหน่อยได้อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล เป็นไงคะมาดูสัตว์ มันไม่ได้มีหลากหลายเหมือนเมืองไทยนะคะ แต่ก็ตัวใหญ่ๆนะ แต่เราเข้าไปใกล้ไม่ได้ค่ะเขาไม่ให้ลงรถนะ เดี๋ยวให้ดูนะ รถติดเป็นกิโลเลยค่ะ รถดูสิงโตนะ มีสิงโตอยู่สามสี่ตัวนะ อยู่ข้างทางนะ คนก็ไม่ยอม ขับรถไปไหนเลยอะจ้องดูสิงโตอยู่นั่นแหละ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะเนี่ย เพราะสิงโตนะ นอนกันอยู่ตรงต้นนี้ห้าตัวนะคะ สิงโตค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้เขาจะต้องมีแผงที่คอ
อยากจับอะ
น่าเบื่อแล้วมีแต่คนมองฉันเขาคิดนะ น่ากอดไหมกัด น่ากอดนะ เนี่ยอยู่ข้างหลังนู้นอีกนะตรงเนี้ยห้าตัวค่ะ
Det er god nok.
มีข้างหลังอีก ไปแล้วนะเธอนู่นน่ะเห็นไหมข้างหลังนอนอยู่น่ะ เห็นไหม อุ้ยมันจะไม่มาไหนเลย ดูที่นอนนิ่งสงบ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ออกจาก ฟาร์ม lion แล้วนะคะ เจอแค่สามสี่ตัวเอง อันนี้เราเหมือนเราเคยดูหนังไหม Jurassic Park นะคะเนี่ย ทำเหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็แต่งตัวเหมือนด้วยนะ <laughs> เหมือนเด้เลย Jurassic Park นกกระจอกเทศนะ ปวดโผล่ กอกอกอหนีแล้ว หนีแล้วครับ แซดนะคะ จะกิน จะกินใบไม้นะ Try again ลองอีกครั้งหนึ่งลิ้นยาวเลยนั่นลิ้นยาวเลย โอ้ยไม่ถึงนะคะโอ้ยน่าสงสาร กระโดดสิกระโดดสิแล้วก็ลุ้นกับยีราฟนะคะ ดูลิ้นนั่นแลบลิ้นเอาต้นใบไม้นะแต่ไม่ได้นะเศร้าแล้ว <laughs> สามรอบแล้วไม่ได้สักรอบเลย เศร้าค่ะเศร้า มาแล้วเด็ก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 มาครับเฮีย นี่บรรยากาศข้างในนะคะ ก็จะมีร้านไอศครีม coffee นะคะ แล้วก็จะมีพวกของฝากของที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าข้างใน แต่คนเยอะจังเลย ของคนนี้ก็จะกินไอศครีมอีกแล้วนี่ อันนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรเลยค่ะ จะเป็นแต่พวกตุ๊กตานะคะ พวกไดโนเสาร์ถุงเท้านะคะ ตุ๊กตาทั้งหลายแหล่นะคะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าเด็กน้อยนะคะ มีหมวก เห็นไหมของเล่นเด็ก <laughs> นั่นนะคะเฮ้ยอากาศ นี่ก็จะเป็นแก้วนะ ไม่มีอะไรมากมาย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ของฝากของที่ระลึก แล้วก็มีร้านเดียวด้วยนะคะ พี่กันกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ เพราะว่า ฝนตกเนาะก็เลยไม่ได้เดินดูอะไรมากมายนะคะ จริงๆต้องมีสัตว์เพิ่มอีกนะ จะเป็นพวกคิงคองพวกลิง พวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเดินไม่ได้ค่ะฝนตกก็เลยชวนกลับบ้านนะคะ ที่ขับรถมาก็ตกตกหยุดหยุดๆนะคะ ตลอดทางเลย ก็คลิปนี้พี่กันขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ